สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ นางเอกมามื้อนี้ พากันมาหาเบิ่งผัก ด่างขมด่างส้ม ส่องเบิ่งหน่อไม้นำ พี่น้องมันเป็นอะไรจุม่องอันนี้พี่ม่อง ตึกกระดุ้งหมายตึกกระดุ้งพี่พี่น้อง
นางเอก ไม่ค่อยบอกเขาเจ้าเบิ่งคอย
นางเอกหาหน่อไม้
ยายหวา
มีก่อนหน่อไม้หาหน่อไม้นำพี่น้อง บ่ให้ลอดตามันยังก็ได้ ยายหวาซะอย่างอ้ายายหวา นอนนะพูนมันขึ้นจนอันนั้นแล้วพูนน่ะแดงจะครึ่งพูนน่ะปู ฮะ เจ้าเห็นอยู่เพราะ
นอนนี่คือ
อืมอืม โอ้
เอาสิ
เห็นได้เอา
ขึ้นเอา
โอ้ยว่าพิจารณาหลาย
โอ
สูงปาน้นั้น พูนน่ะ
โหขึ้นมาพุ่น
เห็นได้ไดฮะ
หาขันขอมาเกาะ
คออยู่ซ้าย
หาเอามือเลย เบิ่งก่อนมันเหี่ยวที่หมดเนาะ
อืม
โอ้คนหมูมาเอา
โอ้ยน้อยๆก็จะเอามันเถาะขี้ค้านปอก
อย่าแม่คอยปก
อืมเอา เอา
น้อยๆเนี่ยมันขับ
อืมเอาเอา
จะเบิ่ง
อันเด้แหนงนั้น
นั่นมือหลัง
โอ้แหนงนั้นอยู่เทิงพุ่นใหญ่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจังเอา
เลย
โอ้ย
โอ้เป็นคนเอา คันได้ตัวนั้นเท่ากับพ่อเก่งแล้วเนาะ
อืม เฮ็ดจังใดน้อสิได้น้องมันเนาะ
โอ้คนบ่มาก
นางเอกมาหาหน่อไม้อีกแล้ว
ขึ้นเอาไปโอ้เหนื่อยกู น้ำหมดจะบอก
อืม นั่นล่ะเดี๋ยวก็จะขึ้นเอา
โอ้ยอย่าไปนอนนั่นดิ
เฮ็ดในใดน้อที่ได้น้อนั่นน้อ หักมียุพานี่
พิจารณาเออได้มีขาเราเอาแล้ว พิจารณาเอา เจ้าเนี่ยบ่อยากกินน้องเราน้องเพื่อนมือไม่เพื่อนกินบ่เอากับเจ้า
ก็ที่ได้นอนนั่งเกือบตายพี่น้อง เหงื่อฟดออก
ฮะดิ
อืม
เขาเก่งแล้วฮะดิ ตัดเพื่อไว้ เออบ่มีผู้อยากเฮาหรืออยากเนาะ สองคนเฮา เพื่อมันเก
อย่าว่าซะอย่าง
เป็นน้ำหนักมันคือขักเลยครับปู่
จะทำบ่เฮ็ดคือเขาเอ้ย
นี่เลย
อืม ดิแกะออกแล้วแม่บัดนี้
โบเกะมันสิเท่า
อืม ที่เท่าไปซ้าย
แข็งเลย
มันแข่งกับสุปาดเอาแม่
โบตัวนะ เขาโปกเอามันแข็ง
แม่นมันแก่มันแล้วบ่ยายว่า
นี่เกี่ยวในใจ
อืม น้ำเปล่าตัวนี้
ฮะยังโอดโอดเลย
อืมอืม ที่ได้แกงอีดีหั่นละ
ตัวนี้ลองเบิ้ง ตัวนี้ก็ลองเบิ้ง
อืมก็เอามาเถอะ
มามันอ่อนอยู่ ลงมาก่อน ตัวนี้บ่ได้แน่นอนไปหนีบ่าดิ
อืม ไปไป
มันโห
เพิ่งพี่น้องบ้าน ไม้ยกสะดุ้งไว้ เป็นได้แล้ว
ประเด็นนอเราเจ้า
อืม
ดีกินเนี่ยฮะ
เออคักปานยัง
โอ้ยบ่แซ่บนี่
แซ่บแกงเพื่อนน้ำมันยังแซ่บ เจ้าว่าบ่แซ่บบ่แซ่บ แกงให้มันแซ่บมันก็แซ่บเลย
มันขม
ขมก็ต้มนะวะ
ผมคืออ้อยอยู่
อืม อืมพี่น้องเอ้ย หมายกสะดุ้ง
บุดมันยกกระดุมมัน
อืม
พักที่ชมบ่มีเนาะ
ยังอันยังยังใส่อยู่ได้ยายว่าเอ้ย ยังโพดเนาะ
ใส่หั่น
ใส่ไปห้อนยามได้บ้าน
จนบ่มีพุ่น เดือนสี่เดือนห้าน้ำก็แห้งแล้วนี่
อัน เฮาบ่ตึกกระดุ้งกะ บ่มากางมองตำนี้ก็ได้ คือบ่
ก็ดิ
คือบ่มีขี้ส้มขี้ขมยายว่า
บ่มีดอกยามนี้ นี่เด้เก็มอง
มันสิมียามใดซั่นบาดนี้
น้ำเดือนสี่เดือนห้า
อืม คัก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  เบิ่งสะพานเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาว โอ้ป่าบอนอยู่ได้ยะว่าเอ้ย ป่าบอนอยู่ได้นี่ โอ้มาลัดจากมือพะสะบอ ตุกกระดุงลัดจากมือสะบอเนาะ มาลัดแรงเอา ฮะ พักเพียง พักกุ้ม
เออ อะไร
ขอยันพลาดกับปาดนี้
แม่
มันแม้เขาเหยียบนี่ยันมันแหลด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 ลงนะ
เอาไปพันกี่ตัว
มียอดอยู่ตี
เอาแล้วยอดบ่มี
ยอดบ่งาม
ไปเลย
ยอดไม่งาม
งานไปสร้างมาแล้วโอเค
เก็บจ้ะ เก็บผักกุ้มให้ยาหวาพี่น้อง ยาหวาไปคั้นปั่นกิน
พวกมึงบริยุทธ์บอกอ่ามันมาโคบอยู่นี่เนาะ
เราบ่ให้ลอดตาเด้อพี่น้องเด้อยาหวานี่เด้อ
หากระผมกินเนาะ
โปรดได้ยายอัน
เป็นของกินเนาะ
อืม
ของกิน หางงามมันงามเนาะ ตัวนั้นมันปรุงบอกเบิ่งเนาะ
โป่ง มีอยู่ มันหักสันปนผากม้านี่นะไปก็ได้เอ้า
แม่ก็เอาเก
กันนี้เด้ยอดนี่ก็ได้ อืม
เกก็กินบ่ได้
เอาเอาหวาซะย่างเอาเก็บซะ
เอายามนี้บ่ได้กินจักเทื่อ คนบ่ได้กินได้ยามนี้ เขาต้องกินก่อน เดินพัน กินประเดิมก่อนนะ
อืม
น่ะ น่ะ น่ะ
ยายหวาเก็บผักกุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้กินส้มผักกุ่มน้ำยายหวานี่แหละ
ก็ดีกว่าเมื่อปีหรอวะ มาเราต้องได้อย่างหนึ่ง
ได้เลยเด้หน่อไม้เห็นดิจ้ะ
โมแล้วอยากได้อีกอย่างหนึ่ง มันจะไปเอาอีกไรหน่อไม้
จังมือสิมา ลองจ่อมกระดุ้งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นแต่จ่อมแล้วมอง สีแรงๆ ต้องได้ ฝั่งลาวพี่น้อง นี่คือวิวสะพานนะครับผม สะพานอีกแล้วสะพานอีกแล้ว อีกแล้วยาหวาเก็บผักอีกแล้วพี่น้อง ยอดมะละ เกิดธรรมชาตินะครับพี่น้องมะละกินนก เพิ่นมักกินผู้เฒ่ามักขม
เอานี่ไว้ก็ยาเอาละดอก
เพิ่นที่ไปคั่วเอียนเพิ่นเนาะ
เย็นมาจากไหน
เอา
ซื้อ
เอาว่าสิซื้อ
ซื้อหนู ต้องซื้ออยากแล้ว
เอาหน่อยหนึ่งว่าท่านเต็มกำแล้วพี่น้อง ยายว่า
โอ
เอาจัก
้
เอาจักหน่อยเพิ่นว่าเต็มกำแล้ว
อ่ะ น้อยหลายมันก็บ่อิ่มตัว
เอา จักน้อยสั้น
เออพอแล้วนี่มีแต่ย้ำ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 
อืม
ไปเมื่อ
ไป อ่าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องคนลุ้มน้ำโขงเด้อสำหรับคลิปนี้ไว้สำนี้สักก่อน มันนี่พายายหวามาหาหน่อไม้ ได้หน่อยหนึ่งพอได้แกงพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับผมขอบคุณมากครับผม